สวัสดีครับ เพื่อนครูที่กำลังจะส่ง ขอยื่นวิทยาฐานะนะครับ ในปีงบประมาณ หกหก นี้ก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ก็คือถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็จะสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว สำหรับผู้ที่กำลังจะเตรียมยื่นวิทยาฐานะในปีงบประมาณ สองห้าหกหก ก็ต้องรีบกันนิดนึงนะครับ ครูโชคก็เลยจะมีคำแนะนำสำหรับผู้ที่จะยื่น ก็คงเตรียมพร้อมกันเกือบทั้งหมดแล้วเนาะ ก็เลยจะมาทบทวนช่วยหน่อยละกัน สำหรับผู้ที่จะยื่นในปีงบประมาณ สองห้าหกหก ก็คือตุลาตั้งแต่ตุลาหกห้าจนถึงกันยาหกหก นะครับ สำหรับสิ่งที่จะต้องเตรียม หนึ่ง บันทึกข้อความส่งข้อส่งขอประเมินวิทยาฐานะ แล้วก็แบบคำขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะ สอง สองอย่างนี้ก็คือยื่นเพื่อให้ท่านผอ.รับทราบแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับสำหรับสิ่งที่จะต้องยื่นเข้าไปในระบบ อ่า ก็มีหลายอย่าง อ่า หนึ่ง เอกสารแนบคำขอข้อ เก้าจุดหนึ่งจุดสอง อันนี้ก็จะเป็นผลคะแนน ว ยี่สิบเอ็ด ก็คือวทสอง สองปีการศึกษาก็คือปีหกสองแล้วก็ปีหกสาม อ่า แล้วก็ อ่า แบบคะแนนของวสิบเจ็ด นะครับ สำหรับ เก้าจุดหนึ่งจุดสอง อันนี้เตรียมให้พร้อม สำหรับของครูโชคก็ อ่า ก็ ก็เป็นวทสอง สองปีการศึกษานะครับ อ่า อันที่สี่ก็คือแผนการสอนวิชาที่ตัวเอง อ่า ที่จะส่งเนาะ ก็ทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อันที่ห้า ไฟล์วิดีทัศน์ สภาพปัญหาที่มา แล้วก็แรงบันดาลใจ อันนี้ต้องมีความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ขึ้นไปไม่เกิน สิบ นาที ก็ต้องเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นะครับ สำหรับข้อไฟล์วิดีทัศน์สภาพปัญหาแล้วก็แรงบันดาลใจ อันที่หก ก็คือไฟล์วิดีทัศน์บันทึกการสอน เป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ เหมือนกัน ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ไม่เกิน หกสิบ นาที นะครับ บางท่านอาจจะอยู่ระดับมัธยม ห้าสิบ นาที ก็ถือว่าไม่เกิน หกสิบ นาทีเนาะ สำหรับ คุณครูที่สอนเป็นรายชั่วโมงก็ก็อย่าให้เกิน หกสิบ นาทีแล้วกัน สำหรับหัวข้อที่เจ็ดก็จะมีด้วยกันสามไฟล์ เพื่อ เพื่อ เขาเรียกอะไร เพื่อให้ ครอบคลุมหรือ อ ที่ ที่เขาเปิดโอกาสให้ครับก็ก็ส่งได้ทั้งสามไฟล์ ก็คือเป็นไฟล์ผลลัพธ์ ผลการเรียนของผู้เรียน มีด้วยกันสามไฟล์สามประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นไฟล์วิดีทัศน์ ไฟล์วิดีทัศน์ อันนี้เป็นผลการเรียนของนักเรียนในคาบนั้นนะครับ เป็นชั่วโมงนั้นก็จะเป็น เอ็ม พี โฟร์ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล แล้วก็ไม่เกิน สิบ นาที ไฟล์ชนิดที่สองก็คือเป็นไฟล์เอกสาร ไฟล์เอกสารนี้ก็จะเป็นออย่างเช่นสรุปผลคะแนน สรุปแบบฝึกหัด หรือไฟล์ใบงานอะไรต่างๆ อันนี้จะไม่เกิน สิบ หน้า ไม่เกิน สิบ หน้านะครับ อย่าให้เกินนะครับ ไม่เกิน สิบ หน้า สิบ หน้าพอดีได้ไหม สิบ หน้าพอดีได้ นะครับ แต่อย่าเกิน สิบ หน้าแล้วกัน และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ ต้องทำให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อย่าลืมนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อ่ะ เป็นหนึ่งไฟล์นั่นแหละครับ สิบ หน้านี้เป็นหนึ่งไฟล์ ทำให้เป็น พี ดี เอฟ ส่วนไฟล์ชนิดที่สามก็คือไฟล์รูปภาพ รูปภาพ รูปภาพในขณะที่เราทำการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นผล ผลที่ได้จากใบงาน หรือว่าจะเป็นภาพที่ ในห้องเรียนที่เรากำลังทำการเรียนการสอน อย่างอย่างของครูโชคก็จะเป็นไฟล์ รูปภาพผลการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ที่บันทึกไว้ หรืออาจจะเป็นไฟล์รูปภาพที่เป็น บรรยากาศ ในลักษณะบรรยากาศในการสอนในการเรียนการสอนก็ได้ หนึ่งหน้ากระดาษไม่เกินหกรูป ไม่เกินหกรูปเนาะ ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ หนึ่งหน้าไม่เกินหกรูป เขาก็อนุโลมให้ได้ทั้งหมดสิบหน้าสิบหน้าถ้าเป็นรูปละหกอ่ะหน้าละหกรูปก็ หน้าละหกรูป ก็ไม่เกินหกสิบรูปนั่นเอง อ่า อย่าลืมทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ด้วย อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ไฟล์รูปภาพที่เราทำที่เราบันทึก ที่จะนำเสนอเป็นไฟล์รูปภาพนี้ก็อย่าลืมบรรยายใต้รูปภาพ ไม่ไม่ต้องบรรยายทุกรูปก็ได้ครับ ก็คือในในหกรูปในหนึ่งหน้านั้นก็ บรรยายบรรยายหนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งหัวข้อ หรือหนึ่งกรอบ นะครับ บรรยายว่าในภาพนั้น ทำอะไรบ้างกิจกรรมอะไรหรือผลการทดลองอะไร ผลการเรียนอะไร นะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือเจ็ดหัวข้อนี้ นะครับ หัวหัวข้อแรกกับหัวข้อที่สองนี่ก็คือบันทึกยื่นท่านผอ.โรงเรียน แล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน ส่วนหัวข้อที่สามถึงหัวข้อที่เจ็ดเนี้ย เตรียมให้พร้อม ที่จะยื่นเข้าสู่ระบบ ดี พี เอ ของแต่ละ โรงเรียนแต่ละ
โอ้ปวดมือหลายแต่
ของแต่ละโรงเรียนแต่ละ คนแต่ละท่านนะครับของ คุณครูแต่ละท่าน ยังไงก็อย่าให้เกิน สามสิบ กันยา สองห้าหกหก นี้นะครับสำหรับผู้ที่จะยื่นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อย่าลืมนะครับ